จากนี้ไปคงฝากไว้สำหรับภาพ แห่งการแสดงต่างๆ และคุณความดีฝากไว้กับพวกเรา เป็นดาราที่เป็นแบบอย่าง ให้กับท่านอื่นๆได้เป็นอย่างดี คุณปอทฤษฎีสหวงศ์ครับ วันนี้ทุกท่านได้ร่วมแสดงพลังแห่งความรัก ในวาระสุดท้ายของชีวิต ของคุณปอทฤษฎี ได้ร่วมกันรดน้ำลาศพให้กับคุณปอทฤษฎี เพื่อแสดงถึงความรู้สึกว่า เรารัก เราอาลัยต่อคุณปอเป็นอย่างยิ่ง ขออำนาจ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ขอได้โปรดดลบันดาล ขอได้โปรดให้ดวงวิญญาณของ คุณปอทฤษฎีสหวงศ์ ได้ไปสู่สุคติสวงสวรรค์ทิพยพิมานอันปรารถนาด้วยเทอญ
ผู้ที่ทำหน้าที่โดยครบถ้วนบริบูรณ์แล้วหากเราได้สังเกต ทั้งในการปฏิบัติต่อผู้อื่น ทั้งในการปฏิบัติต่อคนรอบข้าง การที่เราได้เห็น ถึงแม้ว่า กฎแห่งไตรลักษณ์ สิ่งที่เป็นความเปลี่ยนแปลงคืออนิจจังของชีวิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การเกิดตั้งอยู่และดับไป คือสิ่งที่เกิดขึ้น และ ความพลัดพรากเป็นสิ่งที่เป็นอนิจจังที่ทุกคนต้องพบผ่าน และการประกอบคุณงามความดี ที่ประกาศให้เห็น ประเมินคุณประมวลค่าในฟ้ากว้าง ประสิทธิ์สร้างประสานสุขประเสริฐใส ประดุจเทียนประดับส่องประกาศไกล ประหนึ่งทิพย์นำทางให้สู่สวรรค์นิรันดร์เทิน ขอดวงวิญญาณจงสู่สุคติในแดนสัมปรายภพด้วยเถิด กราบขอบพระคุณในนามครอบครัว ของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ ในนามครอบครัวของผู้วายชนขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน จากทุกๆส่วนนะคะ ทั้ง ภาคราชการพี่น้องประชาชนแฟนคลับ บุคคลอันเป็นที่รักทุกท่านต่างมีความรัก คุณปอทฤษฎีสหวงศ์ทุกท่านต่างมีความผูกพันที่แน่นแฟ้น เราต่างรู้สึกเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เรามีความรักและความอาลัยอย่างสุดซึ้งนะคะ ขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพนะคะ ซึ่งในการประกอบพิธีตั้งแต่เวลา
แถวเดียวนะครับแถวเดียวนะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นมาแล้วนะคะขออนุญาตกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
อ่าเข้าแถวเดียวนะครับแถวเดียวนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณทั้งพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกแขนงนะคะ ทั้งวิทยุโทรทัศน์และสิ่งพิมพ์ ตลอดทั้งพี่ๆจากทุกช่องทางนะคะ กราบขอบพระคุณที่ท่านได้กรุณาอย่างยิ่งกับครอบครัวของคุณปอทฤษฎีสหวงศ์ท่านเป็นกำลังใจอย่างยิ่งนะคะ ท่านกรุณากับครอบครัวของเราขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ และขณะเดียวกันนะคะกราบขออภัยนะคะที่ภายในบนศาลาบำเพ็ญกุศลขออนุญาตที่จะ ไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือในการบันทึกภาพนะคะขออนุญาตนะคะบนศาลาบำเพ็ญกุศลแห่งนี้นะคะขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพนะคะ และค่ำวันนี้ สิบเก้านาฬิกานะคะจะเป็นช่วงเวลาของการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพนะคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาจะเป็นช่วงเวลาของการประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลศพเวลา สิบเก้านาฬิกานะคะในช่วงค่ำวันนี้ค่ะ
การบำเพ็ญกุศลศพ
ในความ
คุณปอทฤษฎีสหวงศ์ เริ่มจากวันนี้ ไปถึงวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะครับ ช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกา ทุกวันนะครับจะมีการบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมศพครับ
ในความเศร้าโศกในความสูญเสียขอกราบขอบพระคุณนะคะที่ทุกท่านได้กรุณา เดินทางมาเพื่อให้กำลังใจ เดินทางมาร่วมแสดงความเสียใจ ร่วมแสดงความอาลัยรัก ในนามของครอบครัว รู้สึกอบอุ่นใจยิ่งนัก และซาบซึ้งในความกรุณาของทุกท่าน ขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ